สวัสดีครับพบกับก้องนะครับกับ Ford Alist สาขารัตนาธิเบศร์นะครับวันนี้ก้องพามาพบกับตัว Ford Next-Gen Ranger Double Cab XLT สีขาวคันงามคันนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันว่าเราแต่งอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพามาดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับข้างหน้านะครับวันนี้เรามากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ Ford นะครับพร้อมไฟแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับชุดแต่งชุดนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับ แต่งข้างล่างนะครับนะครับแต่งข้างล่างครับอ่าออกแบบมาอย่างสวยงามมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวเราพามาดูข้างๆกัน ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ในส่วนของตัวคันนี้นะครับเรายังมีการตกแต่งนะครับที่เป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นะครับเป็นของ B Protect พร้อมยาง All Terrain นะครับวิ่งได้ทุกสภาพผิวถนนเลยเป็นไงครับถัดมาครับในจุดตกแต่งถัดต่อมาครับในส่วนของตัวที่เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเบ้ารองมือจับกันรอยในส่วนของตรงนี้เห็นไหมสีดำตัดกับสีขาวอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มาพร้อมกับบันไดข้างที่มาจากโรงงานด้วยนะครับและยังไม่เพียงแค่นั้นนะครับเรายังมีอุปกรณ์ตกแต่งอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวครอบไฟท้ายนะครับที่ดีไซน์ออกมาให้ลงตัวกับตัวรถนะครับมีความสวยงาม แล้ววันนี้นะครับในส่วนของตัว Ford Next Gen Ranger คันนี้นะครับเรามีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมครับดูตรงนี้นิดนึงอ่ะเรามีการใส่เซ็นเซอร์นะครับถอยหลังไว้ให้นะครับในกรณีที่เราใช้งานเนี่ยมันจะได้ปลอดภัยเวลาเราถอยหลังนะครับมันจะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมที่ทาง Ford Alist รัตนาธิเบศร์จัดสรรมาให้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวรถคันนี้กับ Ford Double Cab XLT นะครับคันนี้ มาพร้อมกับชุดแต่งสุดพิเศษนะครับยังไงวันนี้ก้องขออนุญาตนะครับฝากรถคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้าว่าเรามีรถอะไรมาให้ทุกๆท่านดูนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ